วันนี้จะมาพูดถึงวิธีในการสร้างจิตใจเข้มแข็งนะครับ หรือทำให้จิตมันมีความมั่นคง เข้มแข็ง นิ่งแบบนี้ เพราะว่าอาจจะเคยเจอกันนะครับว่าจิตใจบางครั้งก็รู้สึกแกว่ง รู้สึกกลัว รู้สึกไม่มั่นคง แบบนี้ครับ เราจะมีวิธีการบริหารจิตใจ เสริมจิตใจ สร้างเสริมจิตใจยังไงให้ไม่รู้สึกถึงความเข้มแข็ง นิ่ง ไม่หวาดกลัวแบบนี้ เพราะร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ก็เกิดจากการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว แต่การที่จะมีจิตที่เข้มแข็งนั้นเป็นจิตที่นิ่งนะครับ ถึงจะ มีความเข้มแข็งได้ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีอะไรครับที่จะทำให้จิตใจเราเข้มแข็งนะครับ ไม่เกรงกลัว ไม่กลัว ไม่แกว่งนะครับ แล้วก็มีความมั่นคง มั่นใจได้นั่นเอง วันนี้แหละจะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าหลายท่านหลายคนคงอาจจะเจอสภาวะที่ จิตของตัวเองนั้นไม่มั่นคง จิตของตัวเองนั้นรู้สึกกลัว รู้สึกระแวง รู้สึกหายใจไม่คล่อง รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องนะครับ การจะทำอย่างไรให้เรารู้สึกถึงความมั่นใจนะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค เราก็มีความมั่นคง มีความนิ่ง มีสภาวะแห่งการมีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงครับ ซึ่งจิตใจที่มีความมั่นคงและเข้มแข็งก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียว เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนครับ ข้อแรก การที่จะมีจิตใจที่ดี จิตใจที่เข้มแข็งนั้นต้องเกิดจากการมองโลกในแง่ดี หรือ positive thinking ก่อนนะครับ ก็คือการคิดดี พูดดี ทำดี เพราะถ้าเกิดเรามัวแต่มองโลกในแง่ร้าย จิตใจก็จะเต็มไปด้วยความกังวล ความหวั่นไหว ความเป็นทุกข์ ความหวาดระแวงต่างๆนะครับ ซึ่งการคิดหรือการมองโลกในแง่ร้ายนั้น ก็จะทำให้จิตใจเรานั้นยิ่งอ่อนแอ เราก็ไม่เข้มแข็ง นำไปสู่การทำอะไรก็ล้มเหลวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องฝึกมองโลกในแง่บวก ต้องฝึกมองแบบ positive thinking นะครับ การเสริมพลังในตรงนี้อาจจะใช้วิธีการพูดกับตัวเองเป็น positive self talk คือพูดกับตัวเองในเชิงบวก ให้กำลังใจกับตัวเองก็มีส่วนช่วยได้นะ แล้วก็ฝึกปรับเปลี่ยนวิธีการคิดนะครับ ทำให้เรามองสิ่งต่างๆได้มีมิติที่ทำให้เห็นในแง่ดีได้มากขึ้นนั่นเอง ลองจินตนาการนะครับว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นไปอย่างที่เราต้องการ เป็นไปอย่างถูกต้องที่ดีงามนะครับ ความสำเร็จที่เราอยากจะเป็นอยากจะมี เราสามารถจินตนาการแล้วก็ค่อยๆลงมือทำอย่างเป็นระบบ อย่างเข้มแข็ง อย่างมีจิตใจมั่นคง แบบนี้แหละที่จะนำไปสู่การมีจิตใจที่เข้มแข็งได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญทีเดียวนะก็คือ ข้อ2ครับ ต้องเข้าใจว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆนั้นไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอในโลกใบนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนบางอย่างเรามี วันนี้เราอาจจะไม่มีวันนี้เราไม่มีแต่วันหน้าเราอาจจะมีครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจความเป็นธรรมดาของโลกความไม่เที่ยงแบบนี้เราก็จะไม่มีความรู้สึกเสียใจเศร้าใจมากจนเกินไปนะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรที่ มันจะจีรังยั่งยืนหรือคงอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงเข้าใจกับธรรมชาติแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับแล้วก็นำไปสู่การมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็ง แบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วการมีจิตใจที่เบิกบานมองโลกในแง่บวกเข้าใจความเป็นไปของโลกนะครับก็จะนำมาซึ่งการมีจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่3แล้ว วิธีการหนึ่งครับที่จะทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งได้ก็คือการฝึกสมาธิทำสมาธิการฝึกสมาธิทำสมาธินะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตใจเรามีความมั่นคงเข้มแข็งนะก็เกิดจากการที่เราชำระล้างจิตใจนะครับโดยการฝึกสมาธิให้หยุดคิดนะครับให้กำหนดจิต นะครับให้มาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะครับหยุดกระบวนการคิดแล้วก็ตระหนักรับรู้นะอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสมาธินั้นเป็นการฝึกจิตที่ดีที่สุดนะครับเพราะเราฝึกให้จิตนิ่งเพราะโดยปกติแล้วจิตเราจะแกว่งคิดนู่นคิดนี่ไปไม่จบไม่สิ้นครับแต่เมื่อใดที่จิตเรานิ่งนะครับสามารถกำหนดจิตให้นิ่งให้เข้าใจให้ตระหนักรับรู้ถึงสภาวะปัจจุบันนั้นก็ทำให้จิตเรามีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเลยนะครับการฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิครับเพียงแค่เรานั่งท่าที่สบายๆหลับตาจะนอนก็ได้จะท่าไหนก็ที่รู้สึกผ่อนคลายแบบนี้แล้วหายใจเข้าช้าๆนะครับ หายใจออกนะเราก็กำหนดจิตดูว่าลมหายใจเราเข้าออกสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ทำให้จิตเราหยุดจากกระบวนการคิดที่ไม่ดีต่างๆมาอยู่ที่ตรงนี้คือทำให้จิตนิ่งแล้วมาอยู่ตรงนี้ให้ได้นะเท่านี้เองก็คือเป็นการฝึกสมาธิแบบง่ายๆหายใจเข้าหายใจออกแบบลึกๆแล้วก็กำหนดจิตนะให้อยู่ตรงนี้อย่าไปคิดอะไรนอกเหนือจากกรอบตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกให้จิตนิ่งจิตสงบมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ฝึกสมาธินะครับก็จะมีประโยชน์หนึ่งคือหายใจเข้าออกช้าๆนะก็จะทำให้เราได้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายมากนะก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นด้วยรวมไปถึงถ้าเรากำหนดจิตในสภาวะที่เราคิดลบคิดไม่ดีคิดแบบไม่หยุดแบบนี้ก็จะทำให้เราได้พักผ่อนด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วการฝึกสมาธิถือว่ามีประโยชน์แล้วทำให้จิตใจเข้มแข็งได้เพราะว่าจิตที่เข้มแข็งคือจิตที่นิ่งนั่นเองแหละครับ ข้อต่อมาครับข้อ4ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สม่ำเสมอนะครับอายุเรามากขึ้นสิ่งต่างๆในโลกนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปครับสิ่งแวดล้อมคนแนวคิดพฤติกรรมทัศนคติของคนในยุครุ่นใหม่ๆก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมๆการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนั้นก็ทำให้เราออกจากกรอบเดิมๆที่เรามีอยู่ได้เรียนรู้ได้เข้าใจคนมากขึ้นในแต่ละวันนะครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจนะเราก็ถือว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกๆวันแล้วก็จะทำให้ เราสามารถที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจนะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆรับประทานอาหารแปลกใหม่เดินทางเส้นทางใหม่ๆที่ไม่เคยไปนะแล้วก็ลองเลือกรับประทานผักผลไม้แบบใหม่อาหารแบบใหม่อะไรแบบนี้ก็คือการเรียนรู้การเรียนรู้จะทำให้เรา มีเครือข่ายกว้างไกลนะครับก็คือว่าทำให้มีทักษะมีความรู้มีเครือข่ายใหม่ๆนะ ทำให้เราทันโลกแล้วก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็งเพราะว่าอาจจะไม่ตระหนกตระหนักกับสิ่งที่แตกต่างที่แปลกใหม่แล้วเพราะเราเรียนรู้และเข้าใจมันนั่นเองครับ ข้อ5ครับการที่จะมีจิตใจที่มีความเข้มแข็งมั่นคงนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนก็เหมือนกับเราไปวิ่งไปที่จุดจุดหนึ่งนะครับถ้าเรารู้ว่าเราจะวิ่งไปที่ไหนนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นเราไปได้การที่เรารู้ว่าเราจะเดินไปไหนก็จะทำให้เรานั้นมีความมั่นคงมั่นใจเข้มแข็งนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกถึงความผิดหวังท้อแท้สับสนล้มเลิกอะไรแบบนี้ก็จะหายไปเพราะเรามีความฝันมีเป้าหมายที่ชัดการมีจุดหมายที่ชัดเจนแน่วแน่มีกำลังใจที่เข้มแข็งก็จะนำไปสู่การที่มีจิตใจที่เข้มแข็งตามไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ การที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็งได้นั้นข้อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการมีสตินะครับอยู่กับปัจจุบัน ข้อนี้ฟังหลายคนคงจะสงสัยว่าก็แค่มีสติกับปัจจุบัน แต่ หมายถึงการมีสติ อยู่กับปัจจุบันมากกว่าแต่ก่อนที่เคยเป็นครับ ความหมายคืออะไรครับ เช่น ถ้าเกิดกระบวนการคิดเราไปคิดลบ คิดไม่ดี คิดแล้วทำให้เกิดทุกข์ต่างๆ เราตระหนักรับรู้ได้เมื่อเริ่มคิดไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นเอง แสดงว่าเรามีจิตอยู่กับปัจจุบัน สามารถกำหนดเข้าใจว่ากระบวนการคิดของเรานำมาซึ่งความทุกข์ เราก็หยุดกระบวนการคิดนั้นนะครับ ไปคิดในเชิงบวกแบบนี้ นี่คือการมีสติกับปัจจุบัน หรือการทำอะไรก็ตามทีครับ ถ้าไม่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องลึกเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามกระจัดกระจายไปหมดครับ ก็จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งได้ เช่น ถ้าเรามัวแต่ไปคิดฟุ้งซ่านเรื่อง A เรื่อง B เรื่อง C เรื่อง D แต่จริงๆเรากำลังทำอีกเรื่องหนึ่งอยู่แบบเนี้ย ก็ถือว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะ นั่นนะก็คือ ต้องฝึกให้มาอยู่กับปัจจุบัน concentrate โฟกัสกับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะ แล้วก็ตระหนักรับรู้กับกระบวนการคิด เท่าทันความคิด เท่าทันพฤติกรรมของตัวเอง แบบนี้แหละจะทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งมากกว่าแต่ก่อนอย่างที่เคยเป็นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวแหละครับ เห็นไหมครับว่า 6 วิธี ที่จะสร้างจิตใจให้เข้มแข็ง 6 วิธีที่จะเสริมสร้างจิตใจมีความมั่นคงนั้น ก็ไม่ได้ทำยากนะครับ แต่ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 6 วิธีสร้างจิตใจให้เข้มแข็งนั่นเองแหละครับ